เอาละครับคุณผู้ชมคลิปนี้พามาชมรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเข้าใหม่และได้เป็นรุ่นหายากด้วยนะครับกับ Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที Premium Elite Edition นะรุ่นนี้หากันให้ควักเลยนะคุณผู้ชมคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกับราคาค่าตัวเพียง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นคุณผู้ชมนะฮะใครสนใจนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาชมรายละเอียดทั้งภายนอกภายในเพิ่มเติมนะฮะนี่คันนี้เป็นสภาพแรกเข้ายังไม่ผ่านการสปาใดๆนะครับภายในสภาพสวยสภาพใหม่แบบนี้ฟังก์ชันออปชันจัดมาครบๆนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้พาดูโครงสร้างได้เลยนะครับและราคาดีจริงๆนะ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไม่ข้ามล้านครับผู้ชมใครสนใจนะฮะแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top SUV คัดเกรด เอ นะครับคลิปนี้อยู่กับรถเข้าใหม่ครับ Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที Premium Elite Edition ได้ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นสามพัน โลคุณผู้ชมและราคาถือว่าดีสุดๆนะครับรุ่นนี้ขายไม่ข้ามล้านครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นแปดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน นะแล้วแต่เครดิตของลูกค้านะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นจะอยู่ที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะใครที่สนใจหารถครอบครัวอย่าง Mitsubishi Pajero Sport ไว้ใช้งานนะครับคันนี้ได้เป็นสีขาวนะหลังคาดำสวยๆแบบนี้ฟังก์ชันครบแล้วก็โครงสร้างในเกรด เอ นะครับมีการรับประกันนะฮะมีใบ certificate ในการตรวจรถให้ดูอย่างชัดเจนนะฮะตรวจรถถึง สองร้อยสิบห้า จุดนะฮะซื้อได้นะครับทั้งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดเลยผมมีเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับไฟแนนซ์เข้าไปวิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าสภาพแรกเข้าคันนี้นะฮะเป็นยังไงนะครับย้ำกันให้ฟังอีกครั้งว่าใหม่จริงๆนะครับรับกันโครงสร้างครับว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ สองจุดสี่ จี ที Premium เครื่องยนต์ดีเซลนะผู้ชมนะไฟหน้าได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ใสๆสวยๆแบบนี้มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะเดี๋ยวเขาต้องเอาไปเก็บงานทั้งงานสีภายนอกแล้วก็สปาภายในสปาช่วงล่างสปาตัวล้อให้ครบจบทั้งคันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พาเช็คโครงสร้างกันด้วยนะฮะไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอะไรต่างมีครบเลยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังมาพร้อมเลยป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้นะครับกระจังหน้าสีดำครับตัดสลับกับสีตัวรถแบบนี้นะฮะแล้วก็ระบายความร้อนรังผึ้งแบบนี้สวยๆเลยรังกันชนด้านหน้านะฮะโอ้โหสวยจริงนะนะครับอยากได้เลยคุณผู้ชมนะครับและรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วงล่างของเขาดีมากเพราะว่าคันที่แล้วเนี่ยผมขายไปลูกค้ายังบอกยังชมจนอยู่ทุกวันนี้นะว่าโอ้โหคุณท็อปขับดีมากนะฮะปาเจโร่นะนะครับพี่ๆต้องลองมาทดลองขับดูนะนะครับอันนี้แนะนำเลยนะฮะ นี่ด้านหน้านะครับตกแต่งเป็นเส้นโครเมียมแบบนี้สวยๆนะครับรอยกันเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่า รอยต่อนะครับซุ้มตรงล้อเนี่ยแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีแบบนี้ครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างนะฮะสวยงามครับไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยยุบนะคุณผู้ชม นะครับ ยังไม่ล้างเลยถ้าเกิดว่าล้างเนี่ยใหม่กว่านี้นะสปาเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงแน่นอนนะครับรถเพิ่งเข้ามาผมรีบเอามาถ่ายพี่ๆรับชมกันก่อนใครนะครับและตัวล้อเนี่ยได้เป็นล้อแม็กนะฮะรมดำมาแบบนี้เลยของเดิมจากโรงงานมิตซูบิชิรัดมาพร้อมยางบริดสโตนนะครับยางเดี๋ยวเขาต้องเอาไปล้างเอาไปเคลือบให้นะ นะครับเพราะว่ายังไม่ผ่านการสปาใดๆนะครับคันนี้ซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ได้เป็นขอบ สิบแปด ครับคันนี้นะฮะปียาง สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สิบเจ็ด นะครับช่วงล่างก็นี่ครับ เดี๋ยวก็ต้องเอาไปทำความสะอาดพวกรอยคราบฝุ่นต่างๆออกให้นะฮะและโช้คอัพครับของเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับคันนี้ช่วงลงช่วงล่างอะไรไม่มีเสริมไม่มีดัดแปลงตัวรถมานะของเรารับประกันโครงสร้างนะเพราะว่าเราต้องคัดรถเข้ามานะต้องเกรด เอ ห้าดาว นะฮะ กระจกด้านหน้าครับไม่มีเปลี่ยนมาติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันครับสำหรับตัวกระจกด้านข้างนะฮะปรับและพับแบบไฟฟ้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวด้วยอันนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ บันไดเหยียบข้างขึ้นประตูนะฮะก็ถือว่าไม่มีรอยแตกร้าวนะครับไม่มีชำรุดแต่อย่างใดนะครับด้านบนครับได้เป็นสีสีดำนะครับได้เป็นหลังคาดำเป็น black roof นะฮะและติแถมมี roll bar ให้ด้วยนะชมนะครับนี่แล้วก็คิ้วกันสาดนะก็ติดมาให้ครบเลยนะ Pajero Sport ตรงรุ่นเลยนะครับ เมื่อเปิดเป็นสีดำนะมีที่กันรอยให้ด้วยนะเป็นสีดำล้วนแบบนี้รองรับกุญแจ Smart Keyless Entry นะฮะกระจกด้านข้างก็ part เดิมนะฮะมีสัญญาณการขโมย Immobilizer มาให้ด้วยนะครับติดฟิล์มให้รอบคันครับคันนี้นะฮะและพี่ดูภายในนี่ สภาพแรกเข้าเนี่ยใหม่กริบเลย นะครับเบาะใหม่ๆตึงๆไม่มีช้ำได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าโทนออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะ นะครับถือว่าค่อนข้าง luxury เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงฟังก์ชันให้ฟังทีหลังนะเดี๋ยวพาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับน็อตเสาบีครับด้านซ้ายไม่มีร่องรอยการแกะแงะขันไขขยับทั้งบนและล่างแบบนี้นะฮะ scuff plate ยังไม่แกะพลาสติกเลย นะครับอันนี้ได้ปีใหม่ๆนะนี่น็อตเสา เอ นะครับพาเช็คทุกซอกทุกมุมเหมือนคุณผู้ชมเนี่ยมารับชมตัวรถที่บริษัททออโต้ด้วยตัวเองนะครับรายละเอียดตรงประตูด้านข้างนะก็ไม่มีขาดไม่มีปากไม่มีช้ำนะครับนี่ดูเม็ดอาร์กันนิดนึงนี่นะฮะพวกรอยพวกนี้เดี๋ยวเขาต้องเอาไปทำความสะอาดออกให้ทั้งหมดนะแต่พี่ดูนี่โครงสร้างต้องไม่มีบิดเบี้ยวเม็ดอาร์ต้องเห็นชัดเจนนะครับไม่มีการกลับสีหรือว่ากรองไม้มานะครับรถต้องมีที่มาที่ไปประวัติศูนย์ชัดเจน นะครับเราถึงจะคัดเข้ามาขายนะฮะอ่าโครงสร้างบานแรกเดี๋ยวพาชมทุกบานแน่นอนนี่กระจกนะครับ part เดิมนะ part เดิมทั้งหมดนะครับซื้อปาเจโร่ไปนะครบจบเลยได้ฟังก์ชันที่ครบครันนะครับแล้วก็ ช่วงล่างนะฮะนั่งสะดวกสบายภายในกว้าง นะฮะ นี่นะครับ หลายๆท่านก็นิยมใช้งานอยู่นะ ปาเจโร่เนี่ยมาไวไปไวสุดๆนะครับ คันที่แล้วเนี่ยลูกค้าผมเองนะที่ขายออกไปนะครับนี่นะนานๆมาทีประมาณเดือนสองเดือนมาครั้งนะครับสำหรับ Pajero Sport นะนี่ แล้วพี่ดูเนี่ยโครงสร้างโอ้โห สวยจริงๆนะคันนี้นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะ แล้วก็เม็ดอาร์คเนี่ยยังเห็นชัดเจนสวยงามอยู่เลยนะครับบริเวณยางขอบประตูเนี่ยไม่มีสึกไม่มีเสื่อมสภาพนะ ยังใหม่ๆอยู่เลย แล้วพี่ดูภายในเนี่ย กว้างๆแบบนี้นั่งสบายไปได้แบบครอบครัวแบบ หกเจ็ด คนนะ จะนั่งแปดคนอัดกันก็ได้ไปต่างจังหวัดนะฮะไปเที่ยวแบบครอบครัวนะครับถือว่าตอบโจทย์เลย รถเจ็ดที่นั่งเนี่ยนะครับผมว่าอย่างน้อยต้องมีนะครับคันละหนึ่งบ้านนะสำหรับครอบครัวใหญ่ นะครับต้องหาไว้นะผู้ชมและคันนี้เนี่ยประหยัดจากป้ายแดงไปโอ้โหหลายแสนเลย นะครับ คันนี้ขายไม่ถึงล้านนะไม่ข้ามล้านนะครับคันก่อนเนี่ยผมขายปียี่สิบสามนะผมขายอยู่หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทไปไวมากนะครับคันนี้ปียี่สิบสองนะเอาไปราคาคุ้มๆแบบนี้ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะฮะ ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding นะครับรมดำมาสวยๆแบบนี้โคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวนะครับรอยต่ออะไรต่างๆก็นะครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีแบบนี้เลยนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ด้วย สี่ จุดนะฮะโลโก้ Pajero Sport Elite Edition อยู่ครบครับคันนี้ นะฮะฝาท้ายไม่มีบุกไม่มียุบครับไม่มีชนมาแน่นอนนะฮะมาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับกล้องมองขณะจอดมีให้ครบเลยนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะกระจกด้านหลังก็ part เดิมไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้นะครับมีที่ปัดน้ำฝนให้ด้านหลังนะติดตั้ง roll bar มาเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะครับ อ่ะฝาท้ายก็เปิดปิดระบบไฟฟ้าด้วยคุณผู้ชม นะครับนี่โอ้โหภายในกว้างนะฮะเจ็ดที่นั่งครับนี่ โอ้โหเดี๋ยวเขาต้องเอาไปดูดฝุ่นนะครับทำความสะอาดออกให้นะแบบนี้เลยนะครับนั่งได้ไปได้เจ็ดที่นั่งนะครับพื้นที่ใช้สอยภายในค่อนข้างเรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับจะพับเก็บของก็ได้หรือว่าจะเอาเบาะขึ้นมาให้คนนั่งก็ได้ นะครับนี่พรมสักหลาดไม่มีรอยฉีกขูดขีดฉีกขาดนะเหลือแค่ ดูดฝุ่นทำความสะอาดแค่นั้นเองเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามาจริงๆนะครับชุดปั๊มลมยางอยู่ครบแบบนี้เลยฮะผู้ชม นะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะฮะนี่โอ้ น็อตอะไรต่างๆก็ไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับโช้คค้ำนะฮะถือว่าใช้งานได้ปกติแบบนี้เลยนี่น็อตไม่มีร่องรอยการแกะแงะเม็ดอาร์คสวยงามชัดเจนรางน้ำฝนนะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะ ไม่มีเสียรูปลักษณ์เสียโครงสร้างนะผู้ชม นะครับอ่ะช่วงล่างเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนี่ ช่วงล่างนะครับผมไม่มีการดัดแปลงตัวรถมานะ แน่นะฮะให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับเหมือนพี่ๆมาดูรถด้วยตัวเองใครอยากมาทดลองขับสามารถเข้ามาได้ครับที่บริษัททออโต้สาขาที่สองนะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพติดถนนใหญ่เลยนะครับซอยสุวินทวงศ์หนึ่งทับหนึ่งหรือว่าซอยอ่อนอยู่นั่นเองใครมาไม่ถูกนะ add ไลน์ผมมาที่ contact ด้านล่างมุมขวาได้เลยเดี๋ยวผมส่ง location ให้ นะครับคันนี้นะฮะต้องเอาไปเก็บงานปรับสภาพกันต่อนะประมาณ สามสี่วันนะครับถ้าเกิดว่าปรับสภาพเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพี่จะได้แบบสภาพพร้อมใช้ที่เหมือนตอนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงแน่นอนนะครับเพราะว่ารถของเราต้องเป็นการเก็บงานนะเราไม่ได้ขายเหมือนรถบ้านทั่วไปนะครับที่ขายตามสภาพ นะครับอ่ะมาดูกันต่อฝั่งนี้ นี่ นะบริเวณรูปตัวยูนะครับก็ไม่มีเบี้ยวเช่นกันนะครับพวกรอยคราบขี้ดินเนี่ยเดี๋ยวเขาเช็ดถูออกให้หมด นะฮะ นี่นะครับ โอ้โหถือว่าคุ้มนะเอาจริงราคาเนี้ย นะครับและได้สภาพแบบเนี้ยนะฮะถือว่าคุ้มเลยนะครับและพี่อยากดาวเท่าไหร่หรือว่าอยากฟรีดาว นะครับก็สามารถแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เงื่อนไขในการออกรถครับไม่ยุ่งยากนะครับไม่ยุ่งยากนะคุณผู้ชมบางคนใช้บัตรประชาชนใบเดียวอย่างลูกค้าผมนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะสกอร์เครดิตเขาดีนะเขาใช้บัตรประชาชนใบเดียวเขาสามารถออกรถได้เลยไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆ นะครับ นี่น็อตต่อปีครับด้านบนด้านล่างไม่มีแกะไม่มีแงะสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับสติ๊กเกอร์ความดันลมยางมอกทุกอย่างอยู่ครบนะครับ นี่เม็ดอาร์ค นี่นะฮะไม่มีกลับสีมานะครับ เม็ดอาร์คสวยงามชัดเจนเดิมแท้โรงงาน นะครับโครงสร้างก็ประมาณนี้นะครับอันดับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมพาชมด้านในนะครับว่าเขาให้ฟังก์ชันออปชันอะไรมาบ้างสำหรับตัว Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium Elite Edition นะครับใส่ฟังก์ชันมาครบจริงผมต้องบอกแบบนี้นะเริ่มกันที่ประตูก่อนเลยอะนะครับประตูเนี่ยวัสดุหนังแท้นะครับหนังแท้เป็นสีน้ำตาลตัดสกับสีดำสวยๆแบบนี้เพิ่มความ luxury ให้กับตัวรถนะครับกระจกได้กระจกออโต้ทั้งสี่บานนะคุณผู้ชมปกติจะแค่แบบว่า บานหน้าบานบานคนขับบานคนนั่งนะอันนี้ทั้งสี่บานนะครับมีเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยมีตัวล็อกกระจกให้ครับแล้วก็มือเปิดเป็นแบบโครเมียมแบบนี้ตกแต่งเป็นสีดำเงา piano black นะฮะนี่นะครับเก็บของเก็บอะไรได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถัดมานะฮะจะเป็นกระจกข้างครับนี่ เขาก็จะมีปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับมีปุ่มเอ่อ engine start stop มาให้เรียบร้อยนะครับมีเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนมี parking sensor นะครับระบบช่วยจอดนะเซ็นเซอร์ที่เตือนสิ่งกีดขวางนะครับนี่แล้วก็มี traction control กันลื่นกันไถลมาให้เรียบร้อยพวงมาลัย multi function อีกนะฮะนะครับคันนี้มาพร้อม cruise control และสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับวางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะฮะพวกรอยอะไรตรงนี้เดี๋ยวเขาทำความสะอาดให้นะคุณผู้ชม นะครับนี่นะฮะมีปุ่ม multi function ต่างๆครบครันนะครับและเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูด้วยเนี่ยมีเกียร์ paddle shift มาให้ด้วยนะด้านหลังตรงนี้นะครับสามารถ change เกียร์ขึ้นลงได้เลยตามอิสระของผู้ขับขี่เลยนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถกันนะครับเหยียบเบรกครับกดปุ่มขวามือได้เลย นี่นะฮะโอ้โหผู้ชมดูฮะ เข็มหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับเลขไมล์ของเขาครับ เจ็ดหมื่น สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ คันนี้มี blind spot ให้ด้วยนะ พี่ดูดิ เนี่ยสีเขียวๆเนี่ยนะฮะ มี blind spot ให้ด้วยครับ นะเซ็นเซอร์เตือนมุมอับสายตานั่นเองนะเรียกได้ว่าความปลอดภัยคันนี้ครบครัน และพี่ดูจอเนี่ยโอ้โหล้ำเทคโนโลยีมากๆนะครับพวงมาลัยไม่มีรอยช้ำรอยถลอกครับแบบนี้นะฮะ อ่ะแล้วก็มาที่ตัวจอครับ จอเครื่องเสียงระบบทัชสกรีนนะครับคันนี้มี navi ด้วยนะ มีระบบนำทางของเดิมจากโรงงานให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ จอเป็นระบบทัชสกรีนนะครับ ใช้งานง่ายครับผู้ชมนะฮะแล้วก็จอถือว่าใหญ่อ่ามองอ่าเวลาอ่านตัวหนังสือตัวหนังสืออะไรเนี่ย ถือว่าใหญ่อยู่นะ อ่านง่ายนะครับ อ่าเข้าเกียร์ R ปุ๊บจะมีกล้องนี่สามร้อยหกสิบครับ แล้วก็กล้องมองขณะถอยจอดพร้อมเส้นกะระยะให้ครบเลย นะครับใส่ฟังก์ชันมาครบมากคันนี้นะฮะด้านล่างก็จะเป็นระบบแอร์ได้แอร์ออโต้เรียบร้อยแยกโซนนะครับนี่ นะฮะโอ้โหสวยมากนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรูเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ ยู เอส บี อีกสองจุด Power Outlet หนึ่งจุดนะครับ และด้านล่างตรงนี้จะมีที่ชาร์จมือถือไร้สายนะครับนี่ใส่มาให้เรียบร้อยสำหรับ Wireless Wireless Charger นะคอนโซลเกียร์นะครับถือว่าหรูเลยนะครับนี่ตกแต่งมาค่อนข้างสวยนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ฐานเกียร์ได้เป็นสีดำเงานะตกแต่งมาด้วยสีออกเงินเงินแบบนี้นะครับเป็นลายที่แบบว่าเรียกได้ว่าเพิ่มความหรูให้กับตัวรถขึ้นไปอีกนะครับ เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงกลางแบบนี้พร้อม auto brake hold นะฮะแล้วก็ที่วางกุญจงกุญแจอะไรเล็กน้อยนะครับวางแก้วได้สองจุดนะฮะที่พักแขนพักศอกครับนี่ นะครับไม่มีขาดนะฮะไม่มีขาดนะครับแล้วก็มีที่เก็บของให้ด้วยนะฮะนี่ โอ้โห ถือว่าครบนะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้เรียบร้อยคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ยังไม่พอครับคันนี้มีกล้องหน้านะฮะของอ่าที่ติดมาจากโรงงานให้นะครับพี่ไม่ต้องเอาไปติดตั้งกล้องอะไรเพิ่มเลยคันนี้คือล้างนะครับสปาเสร็จปรับสภาพเสร็จนะพี่ใช้งานได้เลย นะครับเนี่ยไม่เสียไม่พังเช็คระบบทุกอย่างให้ครบทั้งระบบเกียร์ระบบไฟระบบเครื่องยนต์อะไรทุกอย่างให้ครบหมดอ่าไฟใช้งานได้ปกตินี่มีที่ใส่แว่นให้ใหญ่ๆแบบนี้ด้านบนนะครับแอร์แบ็กมีให้เรียบร้อยนะครับรู้สึกจะเจ็ดใบนะแอร์แบ็กรอบคันเลยนะครับที่บังเอ่อที่บังแดดนะครับก็มีกระจกให้มีไฟให้ด้วยนะฮะ นี่ฝั่งนี้ก็มีฝั่งคนขับ นะครับนี่คอนโซลด้านหน้านะถือว่าใหม่นะครับถือว่าใหม่นะปรับสภาพเสร็จแล้วเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับราคานี้ต้องรีบหน่อยนะ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เพราะว่าปกติรุ่นนี้เนี่ยขายอยู่ล้านกว่าอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเล่มคู่มือแรงต่างนะครับนี่วางเป็นระเบียบครบๆแบบนี้แล้วพี่ได้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน โลไปใช้งานด้วยนะฮะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะฮะเก้าแปดเก้าคุณผู้ชมนะครับใครจะซื้อสดนะฮะซื้อสดผมมีแวตนะบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจัดไฟแนนซ์เนี่ยเขาบวกแวตของธนาคารเขาอันนี้เขาบังคับอยู่แล้วนะแต่เรื่องซื้อสดนะครับแวตคุยกันได้หน้างานนะผมต้องแจ้งแบบนี้นะขอส่วนลงส่วนลดอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันหน้างานเดี๋ยวผมคุยกับบอสให้โดยตรงนะครับ อ่ะไป ไปดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะนี่เปิดฝาเปิดฝาหน้าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ปะ โอ้โหอากาศค่อนข้างร้อนเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าอยู่ข้างในเมื่อกี้อยู่ในรถเมื่อกี้เย็นเจี๊ยบเลยนะครับออกมาเนี่ยร้อนมาก นะฮะ อ่ะเรามาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ สำหรับห้องเครื่องนะครับก็ มาแบบเดิมๆนะฮะยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆนะครับแต่ถือว่าใหม่เลยนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากคุณผู้ชมนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Mitsubishi Common Rail นะ ดี แอล ดี นะ ดี แอล ดี ก็คือว่าได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรดีเซลนั่นเองนะครับฝาครอบเครื่องนะครับไม่มีรอยคราบหนูแท้หรือคราบอะไร ที่แบบว่าไม่มีร่องรอยน้ำมันรั่วซึมออกบริเวณตัวเครื่องนะครับเพราะว่าเครื่องไม่มียกไม่มีเปลี่ยนมาน็อตไม่มีแกะนะครับกรองแอร์กรองอากาศเดี๋ยวช่างเขาเช็คให้หมดเลยนะครับพวกของเหลวนะเดี๋ยวต้องเติมให้อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้ใหม่ด้วยนะฮะระบบเบรก เอ บี เอส ทุกอย่างครบ นะครับมาดูคานด้านข้างครับนี่ น็อตไม่มีรอยแกะเลยนะครับแล้วก็รูเนี่ยกลมสวยนะครับถ้าเกิดว่ามันโดนจิ้มมาเนี่ยเข้าโครงสร้างเนี่ยรูมันจะไม่กลมแบบนี้ นะและพี่ดูน็อตเนี่ยไม่มีแกะนะครับน็อตไม่มีแกะพลาสติกพลาสติกคลุมคานหน้าอยู่สภาพเดิม นะครับแบตเตอรี่นะฮะเดี๋ยวช่างตรวจเช็คให้นะมีระบุทุกจุดนะครับว่าเขาตรวจในส่วนไหนบ้างนะทั้งสองร้อยสิบห้าจุด นะครับเพราะว่าเราเข้าใจนะพี่ซื้อรถสองนะครับพี่ก็ต้องมีความกังวลนะฮะมากกว่าป้ายแดงอยู่แล้วแต่ว่าเราดูแลให้เราดูแลเรื่องความสบายใจของลูกค้าให้นะฮะน็อตฝาหน้าครับนี่ไม่มีรอยแกะรอยแงะแบบนี้นะฮะรอยที่รูปสวยงามชัดเจนครับนี่ นะรูระบายอากาศกลมสวยนะครับนี่นะฮะ สภาพสวยจริงนะครับแล้วก็คันนี้มาพร้อมฉนวนกันความร้อนครับผู้ชมนะฮะ โอเคครับประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium Elite Edition ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เกียร์ออโต้ได้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน โลในราคาเพียง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ใครสนใจครับรีบโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ contact ด้านล่างมุมขวาเบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะฮะหรือจะ add ไลน์ ไอ ดี ก็ได้ครับ พี โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง ติดต่อเข้ามาต้องรีบหน่อยนะราคานี้คุ้มจริงๆนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับวันนี้ผมท็อปทออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ